สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในปี 2560 นะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับว่าถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภบ้างก็คงต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับชาวราศีพฤษภก็คงต้องบอกว่าดาวการเงินนั้นมีดาวพฤหัสเข้าเกาะเกี่ยวในเรือนพุธฉะนั้นถามบอกว่าเด่นไหมนะครับก็คงต้องบอกว่าเด่นนะครับตั้งแต่ในช่วงของปลายปี 59 และยังต่อเนื่องมาจนถึงเดือนกันยายนปี 60 ฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับในเรื่องของกระแสเงินถึงบางครั้งบางช่วงในช่วงต้นปีอาจจะมีความปั่นป่วนบ้างนะครับก็ไม่เป็นผลร้ายแรงอะไรมากมายนักแต่ในตรงส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะฮะมีดาวแบบเคราะห์เข้าทำมุมตั้งแต่กลางปี 59 แล้วนะครับในคำว่าเดือดเนื้อร้อนใจด้วยภายในครอบครัวนะครับหรือที่อยู่ที่ทางฉะนั้นนะครับเมื่อมีความเดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางบางคนอาจจะมองในเรื่องของการซื้อรถบางคนมองในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินบางคนอาจจะมองในเรื่องของการสิ้นเปลืองนะครับในเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวหรือ บุพการีใดๆฉะนั้นขอฝากเตือนนิดนึงนะครับในตรงส่วนของบุพการีทั้ง ของชาวราศีพฤษภอาจจะต้องถามไถ่และเยี่ยมเยียนกันหน่อยนะฮะหมดเปลืองไปก็ต้องหมดนะครับในตรงส่วนนี้และก็คงต้องขอบอกว่าในตรงส่วนของปลายปลายปีนะครับชาวราศีพฤษภ ดาวนั้นมีการยกตัวถึง2ดวง และมีผลเสียอย่างรุนแรงสำหรับชาวราศีพฤษภอยู่พอสมควรฉะนั้นนะครับในช่วงปลายปีอาจจะเป็นคนละสตอรี่กันเลยหนังคนละม้วนนะครับหันซ้ายแลขวาอาจจะหาที่พึ่งที่พาได้ยากนะครับรวมไปถึงนะครับชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังนะฮะหลังจากเดือนสิงหาไปแล้วนะครับ จะมีการเบียดเบียนจากบุคคลรอบข้างนะครับนะฮะงานเอกสารใดๆต้องระมัดระวังนะครับนะฮะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ชาวราศีพฤษภในช่วงจากสิงหากันยาไปแล้วนะครับ ให้ใช้ความรอบคอบให้ใช้ความระมัดระวังการบริหารจัดการด้านการเงินหรืองานเอกสารใดๆก็ต้องมีความรอบคอบฉะนั้นนะครับถ้ามีใครมาเบียดเบียนขอให้ค้ำประกันขอให้ช่วยเหลือ ต้องพิจารณากันดีๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเซ็นค้ำประกันหรืองานเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินต้องระมัดระวังเลยนะครับอาจจะเป็นผลเสียอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าในช่วงปลายปีนั้นดาวพฤหัสยกเข้าสู่เรือนตุลนะฮะเข้าทำมุมเป็นอริแก่ชะตาฉะนั้นบอกได้เลยอะไรที่ว่าแย่ก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนั้นก็เป็นไปได้ฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะฮะก็คงต้องบอกว่าการบริหารจัดการด้านการเงินถึงปีนี้ดาวการเงินของคุณจะเดินทางปกติมากกว่าทุกปีต้องใช้คำนี้นะฮะเดินทางปกติมากกว่าทุกปีก็ ประมาทไม่ได้ในช่วงปลายปีฉะนั้นในช่วงต้นปีจะทำอะไรหรืออะไรนั้นก็คงอาจจะไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจมากนักนะครับนะฮะแต่ก็ยังมีทิศทางในเรื่องของการกระเด็นกระดอนอยู่พอสมควรนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ชาวราศีพฤษภ ในช่วงต้นปีนะครับของปี 60 ก็ยังพอโอเคพอในช่วงปลายปีมีอะไรต้องมีสติแล้วต้องค่อยๆคิดค่อยๆอ่านแล้วขอให้โชคดีนะครับชาวราศีพฤษภ